วันนี้นะคะพาคุณแม่มากินโคตรยำที่ห้วยขวางค่ะ ร้านตกแต่งใหม่สวยงามมาก สีทองอลามเชียว มาถึงที่นี่นะคะ ต้องจองคิว ได้ใบคิวเสร็จแล้วนะคะ เลือกสั่งอาหารแล้วก็รอเข้าร้านได้เลยค่ะ คิวตามนี้ค่ะร้านบ้านแล้วก็แกล็บเอ๊ะ บ้านคืออะไร อ่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ใครไม่ยำโคตรยำค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะ ก็กินมาหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ว่าคุณแม่ยังไม่เคยกินสักครั้งค่ะ วันนี้ก็เลยชวนมา signature ที่ร้านนี้ค่ะ ก็จะมีองค์พระพิฆเนศอยู่ในร้าน รู้สึกมีบารมีขึ้นมาทันทีเลยค่ะ อ่ะ เมนูที่เราสั่งวันนี้นะคะ สั่งโคตรยำไปเลยค่ะ จานบิ๊กเบิ้มขนาดนี้ 500 บาท ใส่ได้ทุกอย่างไอ้ที่ยกเว้นก็น่าจะมีพวกหอยนางรมแซลมอน แล้วก็สั่งยำหอยนางรมมาด้วยค่ะ อีกเมนูหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นคอหมูย่างทอดค่ะ สั่งมาเท่านี้ก่อนเพราะว่ากลัวกินไม่หมดมากับแม่สองคน ที่นี่เขาสามารถเลือกปลาร้าไม่ปลาร้าได้นะคะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยบอกได้หมดเลย แต่ที่ไม่เหมือนที่อื่นก็คือมียอดมะพร้าวอ่อนนะคะ ใส่ให้ด้วย รสชาติใด ๆ ก็คือไม่ต้องพูดถึงค่ะ อร่อยแซ่บแน่นอน เมนูที่อยากจะแนะนำอีกเมนูหนึ่งก็คือยำปลาดุกฟูนะคะ ถ้ามาที่ร้านนี้ต้องสั่งค่ะ มีกุ้งแก้วแช่น้ำปลาอีก มียำแซลมอน มีเมนูให้เลือกเยอะเลยค่ะ วันนี้ทานกับขนมจีนนะคะ คุณแม่กำลังพูดว่าโคตรยำแบบน้ำยำอร่อยมากนี่ซดให้ดูเลยค่ะ นี่เป็นไง อร่อยถูกใจถูกปากแม่เขามากเลยค่ะ ชมบ่อยมากว่าน้ำยำอร่อยค่ะ เดี๋ยววันหลังต้องพามากินบ่อยๆแล้วสำหรับใครที่อยากจะมาลองชิมนะคะโคตรยำนะคะ อยู่ที่ห้วยขวางค่ะ สามารถนั่ง MRT มาลงสถานีห้วยขวางนะคะ ทางออกที่ 4 ได้เลยค่ะ หรือว่าถ้ามีรถยนต์ส่วนตัวนะคะ ก็มีที่จอดรถ แต่อาจจะต้องเสียค่าจอดรถด้วยค่ะสำหรับรสชาติอาหารความสะอาดที่นี่นะคะ ให้ไปเลย 10 เต็ม 10 ค่ะ มื้อนี้ก็คืออยากให้แม่มาทานอาหารอร่อยๆ no sponsor นะคะ อร่อยจริงค่ะ